สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับตามแนวทางวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการนะครับคำสอนพระพุทธเจ้านะในพุทธศาสนานะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันถึงเรื่องของไซคิกนะไซคิกนี่หมายถึงว่าเรื่องของจิตวิญญาณนะเรื่องของหมอดูนะเรื่องของหมอดูพลังจิตในต่างประเทศนี่แหละนะในบ้านเราก็เรียกว่าร่างทรงหรือพวกที่มีพลังจิตนะเช่นอภิญญาญาณอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นไซคิกเนี่ยนะเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาตินะเราจะเรียกว่าสัมผัสที่6ก็ได้นะจิตที่มีความสามารถพิเศษสัมผัสที่6นะครับ หมอดูที่มีจิตสัมผัสนะจิตสัมผัสก็คือ six sense นะคือสัมผัสที่6นั่นแหละครับนะหรือบางทีก็เราก็เรียกว่าอภิญญานะในพุทธศาสนาก็เรียกว่าอภิญญานะครับ ก็คือความสามารถนะของ จิตนะที่มาจากอำนาจสมาธินะอำนาจสมาธิที่นิ่งมากเพียงพอ นะที่มีความสามารถพิเศษโดดเด่นมานะในทางมโนทวารนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับมีพูดมีกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกเหมือนกันนะอย่างพระพุทธเจ้านี่ก็มีอภิญญานะนอกจากพระองค์จะ ตรัสรู้อริยสัจสี่นะท่านตรัสรู้ในเรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแล้วเนี่ยนะท่านก็มีอภิญญานะจิตท่านก็สามารถสัมผัสนะในสิ่งที่ เกินกว่ามนุษย์นะจะรับรู้ได้นะสิ่งที่เรียกว่าตาหูธรรมดานะไม่สามารถจะมองเห็นได้ยินได้นะครับ เพราะฉะนั้นหมอดูที่มีจิตสัมผัสอภิญญาเนี่ยนะก็คือความสามารถพิเศษ นะที่ จิตเขาจะรู้เหนือกว่ามนุษย์นะครับแต่ก็ยังไม่รับรองนะครับว่าเป็นโลกุตระสัมมาทิฏฐิต้องแยกประเด็นนะคนบางทีไม่เข้าใจ คนบางทีเข้าใจว่าเรื่องของ การมี six sense สัมผัสที่6เนี่ยเป็นเรื่องของ ผู้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะเข้าใจพุทธศาสนาหรือว่าผู้ที่ รู้เรื่องของความหลุดพ้นนะ เป็นเรื่องเดียวกันนะจริงๆไม่ใช่เพราะว่าเรื่องของไซคิกเนี่ยนะสำหรับผู้ที่นับถือศาสนาอื่นนะผู้ที่มีสมาธิมีอภิญญาเนี่ยก็มีนะไม่จำเป็นต้องผู้ที่นับถือในพุทธศาสนานะมันเป็นสัมผัสที่6ถ้าใครนึกภาพไม่ออกเนี่ยเหมือนกับสมมติเรานอนหลับนะตอนเรานอนหลับสนิทเนี่ย นะมันก็ไม่มีนิมิตอะไรนะแต่ว่าเรานอนหลับไปนะตอนใกล้ๆตื่นเนี่ยเวลาจิตนะเพิ่งจะเริ่มออกมารับรู้โลกเนี่ยในขณะที่ช่องทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยนะมันยังไม่รับรู้เต็มที่เนี่ย มันรับรู้ทางมโนทวารทางประตูทางจิตเนี่ย นะซึ่งบางคนเชื่อว่าเป็นสมองนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่รับรู้แล้ว มันเป็นความ เขาเรียกว่าพิสดารคือมันมีความละเอียดแล้วก็มีความอัศจรรย์นะถ้าเกิดใคร เคยเจอนะเจอกับตัวเองนะบางทีมันมีนิมิตนะแล้วพอ เกิดขึ้นมาอาจจะประมาณ 1 2 3 วันหรือว่าอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ปรากฏว่าเรื่องนั้นน่ะมันเกิดขึ้นจริงหรือว่ามันมาโยงใยกับนิมิตนั้นน่ะนะ ลักษณะแบบนี้เขาก็เรียกว่า ตัวไซคิกนะซึ่งในบ้านเราก็มีนะบางทีเขาเรียกว่าร่างทรงก็มีนะพวก ที่มีอภิญญาก็มีซึ่งมีทั้งจริงทั้งปลอมนะบางคนก็เป็นของปลอม ก็มาหลอกชาวบ้านเอาเงินก็มีนะร่างทรงปลอมๆอย่างเงี้ย บางคนก็มีจริงๆนะแต่ว่ามันไม่สามารถพิสูจน์ได้ในทางวิทยาศาสตร์ไม่สามารถเอาเครื่องมือไปตรวจวัดได้เขาก็ทำการทดลองโดยการที่อาจจะไม่รู้จักกับคนนี้นะแล้วเขาก็ ดูด้วยพลังจิตอย่างเงี้ยนะแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวต่างๆของบุคคลนี้หรือคนที่เกี่ยวข้องอ่ะซึ่งไม่รู้จักมาก่อน แล้วมันก็ตรงอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนั้นวิธีการพิสูจน์จึงไม่ได้พิสูจน์ในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์โดยตรงนะครับ อย่างที่บอกนะครับเรื่องของไซคิกเรื่องของจิตสัมผัสเรื่องของอภิญญาเนี่ยก็ยังไม่รับรองว่าเป็นโลกุตตรสัมมาทิฏฐิ คือมันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบรรลุมรรคผลนิพพาน ไม่เกี่ยวกับการได้ดวงตาเห็นธรรมนะไม่เกี่ยวกับเรื่องของ การไปละสังโยชน์3สังโยชน์5สังโยชน์10นะไม่เกี่ยวกันนะคนละเรื่องนะ เพราะเรื่องของจิตสัมผัสอภิญญาเนี่ย นะเป็นเรื่องของอำนาจสมาธิ นั้นบุคคลที่มีอภิญญาก็ไม่ได้ว่ารับรองว่าบุคคลนั้นนะจะบรรลุธรรมนะหรือว่าเป็นโลกุตตรสัมมาทิฏฐิเพียงแต่ว่าจิตบุคคลนั้นนะมีความสามารถพิเศษ คือสามารถรู้เห็นนะเหนือกว่าคนทั่วไปนะคนธรรมดา นะแม้แต่ อาจจะรู้เห็นนะในสิ่งที่ ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรม นะผู้ที่บรรลุธรรมนะผู้ที่ ละสังโยชน์3สังโยชน์5สังโยชน์10เนี่ย นะบุคคลเหล่านั้นอาจจะนะไม่มีอภิญญาก็ได้ นะไม่มีอภิญญาเหมือนกับคนธรรมดาทั่วไปก็ได้นะคนละประเด็นกันเพราะว่าการบรรลุธรรมบรรลุมรรคผลนิพพานเป็นเรื่องของปัญญานะไม่ใช่เรื่องของสมาธิเพียงแต่ว่าใช้สมาธิเป็นฐานเพื่อให้ปัญญาอบรมจิตนะให้จิตรู้เห็นตามความเป็นจริงในรูปและนามทั้งภายนอกภายในทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แล้วจิตก็สามารถละสังโยชน์3สังโยชน์5สังโยชน์10ได้ก็แล้วบรรลุธรรมนะเพราะฉะนั้นคนละประเด็นกันนะแล้วก็ ศาสนาพุทธไม่ได้ยกย่องเรื่องของอภิญญานะใครที่ไปศึกษาพุทธศาสนานะหรือออกบวชนะเป็นภิกษุเนี่ยแล้วหวังอภิญญาเนี่ย ไม่ใช่ทางในพุทธศาสนานะอภิญญาเป็นผลพลอยได้นะจากการฝึกฝนพัฒนาภาวนาจิตเพราะว่าในขณะที่เราเดินอริยมรรคมีองค์8ประการเนี่ยนะครับมันจะค่อยๆลดบทบาทนะของจิตที่จะออกมารับรู้โลกผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเพราะว่าจิตที่มีสมาธิละเอียดละเอียดเข้าไปเนี่ย นะมันจะ ไปมองเห็นการทำงานของจิต ซึ่งจิตเนี่ยมันก็จะเกิดนะออกมารับรู้อารมณ์ผ่านทางเขาเรียกว่าอายตนะหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ก็คือว่าง่ายคือเวลาเราเจริญอริยมรรคมีองค์8ประการเนี่ยเพื่อให้นะจิตไปรู้เห็นการทำงานของตัวมันเองอะนะยิ่งมีความสงบเท่าไหร่มีสมถะกรรมฐานเท่าไหร่จิตก็สงบจิตสงบก็จะเห็นการเคลื่อนของมัน แล้วก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็นผลพลอยได้คือเมื่อจิตสงบแล้วเนี่ยนะมันจะเข้าใกล้ฐานของจิต นะก็คือเข้าไปใกล้ถึงตำแหน่งของเจ้าอวิชชานั่นเองนะเพราะฉะนั้นตำแหน่งของอวิชชาเนี่ยเมื่อเราเข้าไปถึงนะเราจึงจะสามารถ เรียกว่าใช้อริยมรรคมีองค์8ประการที่เดินจนบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้ว นะไปละ นะเขาเรียกว่าสังโยชน์นะกิเลสสังโยชน์ก็บรรลุธรรมได้ แต่ในระหว่างที่ กำลังย้อนกลับไปเนี่ยในกระบวนการทำงานของจิตเนี่ยที่ไปสู่ต้นทางเนี่ย ความโดดเด่นของจิตจะปรากฏขึ้นมานะก็คืออำนาจของสมาธินั่นแหละสมถกรรมฐาน แล้วบางทีเนี่ยมันจะสามารถไปรู้เห็น นะเหนือคนธรรมดาเนี่ยเขาเรียกว่าอภิญญานะเพราะฉะนั้น ต้อง เขาเรียกระมัดระวังและแยกแยะให้ดีนะคนที่ได้อภิญญาแต่ยังไม่บรรลุธรรม คนที่ได้อภิญญานะมีความสามารถไปรู้เห็นเนี่ยแต่ว่ายังไม่ละกิเลสสังโยชน์สักตัวเลย นะยังไม่บรรลุธรรมนะยังไม่สามารถทำลายมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดได้ยังมีความโลภโกรธหลงอยู่นะยังไม่มีศีลที่บริสุทธิ์ยังไม่มีศีลห้าบริสุทธิ์เนี่ย บางทีความโลภความหลงนะสำหรับคนที่มีอภิญญาแต่เป็นปุถุชนเนี่ยมันสามารถทำผิดศีลได้ เอาไปหลอกลวงคน นะเอาไป ทำความร่ำรวยอ่ะหลอกลวงคนได้ นะเพื่อความร่ำรวยเพราะว่าศีลห้าไม่บริสุทธิ์ ก็สามารถโกหกหลอกลวงได้นะพูดบิดเบือนได้นะเพื่อประโยชน์เข้าหาตนนะอันนี้คือความน่ากลัวนะ มันคนที่มีอภิญญาไม่ได้การันตีนะบุคคลนั้นมีศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์หรือว่าบรรลุมรรคผลนิพพานนะหรือว่าบรรลุธรรมหรือเป็นอริยชนไม่เกี่ยวกัน นะเพราะฉะนั้น ผู้ที่ได้อภิญญานะไม่รับรองว่าเป็น สัมมาทิฏฐิโลกุตระสัมมาทิฏฐิ นะครับ และในทางกลับกันผู้ที่บรรลุธรรมนะมรรคผลนิพพานเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนมีอภิญญานะ แต่ว่าจะมีความสามารถพิเศษของจิตบางอย่างที่รับรู้ นะบางอย่างได้นะในนิมิต แต่ว่าอาจจะไม่มีอภิญญานะเด่นชัดก็ได้นะครับเพราะว่าคนละประเด็นคนละเรื่องกัน จึงเล่าสู่กันฟังนะสำหรับชาวพุทธว่าแก่นแท้พุทธศาสนาเนี่ยก็คือมรรคผลนิพพานนะไม่ใช่เรื่องอภิญญานะใครที่ศึกษาพุทธศาสนาแล้วอยากได้อภิญญา นะแต่ไม่สนใจมรรคผลนิพพานเนี่ยกำลังหลงทางไปผิดทางนะครับและผู้ที่มีอภิญญาและยังไม่บรรลุธรรมยังไม่ทำลายสังโยชน์3 5 หรือ 10ยังไม่มีศีล5บริสุทธิ์บริบูรณ์เนี่ยก็สามารถทำผิดบาปได้นะฮะโดยการผิดศีล5โกหกหลอกลวงนะเพราะยังมีความโลภความหลง มีความสงสัยอะไรในคำสอนพระพุทธเจ้าเรื่องอริยสัจ4อยู่นะฮะสามารถทำบาปกรรมนะไปสู่กำเนิดอบายได้ จึงเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อเป็นสาระประโยชน์นะสำหรับคนยุคสมัยนี้ซึ่งอาจจะไม่เชื่อนะในเรื่องเหล่านี้แต่เชื่อในทางวิทยาศาสตร์นะครับฟังก่อนเราเชื่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ